สวัสดีครับผมปรีดิกร บูรณุปกรณ์นะครับก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทออนซิลินโฮลดิ้งหรือว่า ORN ครับผม บริษัท ORN หรือ ออนซิลิน โฮลดิ้ง นะครับก็เป็นบริษัทที่ทำอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรเลยนะครับทั้งคอนโดแล้วก็ทั้งแนวราบด้วยนะครับก็คือครบวงจรเลยครับ บริษัทเราเป็นบริษัทที่ อยู่จังหวัดเชียงใหม่มาประมาณ18 ปีแล้วนะครับรับประกันว่าเรารู้จักเชียงใหม่มากกว่าผู้เล่นที่มาจากส่วนกลางด้วยซ้ำนะครับก็ เรามีความเข้าใจลูกค้าชาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างดีครับณตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเราอยู่ประมาณเดือน 8 นะครับก็ แนวโน้มการเติบโตก็คือว่ายอดขายของเรา achieve ไปแล้ว 70% จากเป้านะครับซึ่งก็คือ 1,750 ล้านแผนทั้งปีของเราเนี่ยเป้าของเราอยู่ที่ 2,000 2,500 ล้านนะครับก็ ของแล้วก็ ครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะมีเปิดอีกประมาณ 3 โครงการนะครับซึ่งก็คือ Habitat นะครับแล้วก็ The Backyard แล้วก็ The Asta นะครับมูลค่าประมาณ 2,100 กว่าล้านบาทครับ ก็ของเราเนี่ย เราตั้งเป้าหมายที่จะ growth นะครับ ปีละประมาณ 5% นะครับก็ แล้วก็เรายังมีการ explore ธุรกิจใหม่ๆนะครับเช่นธุรกิจที่เกี่ยวกับ health นะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับ wellness นะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้าง recurring income ใน new BU ต่างๆครับ ครับก็เราก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ รองรับฐานผู้บริโภคนะครับ ทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็รวมถึงระดับ medium จนถึงระดับ mass จนถึงระดับพรีเมียมเลยนะครับก็คือมี price range ที่ค่อนข้างกว้างครับ บริษัทของเรานะครับก็มีนโยบายเกี่ยวกับด้าน ESG ก็คือว่าเราจะสร้างผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้รับการ Certify นะครับจากโครงการ EDGE นะครับแล้วก็โครงการ WELL นะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่เกี่ยวกับ Green Building นะครับ ก็บริษัทเราซีเรียสเรื่องนี้มากๆนะครับ ก็ฝาก ORN เหมือนเดิมนะครับก็ ในฐานะตัวแทนของทีมผู้บริหารและก็พนักงานบริษัททุกท่านนะครับเรามีความตั้งใจจริงๆนะครับที่จะทำตามแผนให้ได้นะครับแล้วก็ ขอฝาก ORN ไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ